แชร์ไอเดียในการซ่อม ไม้แบตที่เอ็นขาดแบบนี้นะครับ <laughs> ด้วยเอ็นไม้แบตจริงๆนะที่ไม่ใช่เอ็นเบ็ดตกปลาแบบนี้นะครับนี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ก็เหมือนเอ็นแบตทั่วๆไปนะครับนี่ ใช่ไหมคล้ายไหมคล้ายกับ ที่มันมาจากโรงงานไหม
เราจะไม่ได้จะไปเป็นทีมชาติอะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วมันก็เสียเวลาด้วย แล้วมันก็สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุด้วย นะจ๊ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะแหกๆอย่างนี้เนาะเพราะอย่างที่บอกนะครับมันแพ้เอ็นเบ็ดตกปลาที่ทั้งมีขนาดใหญ่แล้วก็ลื่นกว่านะ
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ไว้ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหลานเนสในรายการช่างใจและเนสไลท์ทางช่องใจรี่และ108แชร์นะครับวันนี้จะมาแชร์ไอเดียในการซ่อม ไม้แบตที่เอ็นขาดแบบนี้นะครับ <laughs> ด้วยเอ็นไม้แบตจริงๆนะที่ไม่ใช่เอ็นเบ็ดตกปลาแบบนี้นะครับซึ่งเราเคยทำคลิปไปแล้วเราก็ยังไม่ได้ลงเลยจนกระทั่งวันนี้นะแล้วเราก็เอามาทดลองใช้แล้วเราวางไว้รวมกับไม้แบตที่มันทำที่มันเป็นเอ็นแบตจากโรงงานอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เด็กๆเขาลองเลือกอะไรเงี้ยปรากฏว่าเด็กๆเขาก็ยังยืนยันที่จะเลือกไม้แบตที่มันเป็นเอ็นแบตจริงๆไม่ใช่เอ็นแบตที่เอาเอ็นแบตตกปลามาประยุกต์อะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยรู้สึกว่า ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันเกิดขาดขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวเราจะสั่งเป็นเอ็นแบตจริงๆมาใช้เหมือนเดิมดีกว่านะครับแต่ว่าไม่ใช่เอ็นแบตที่แบบว่าแพงอะไรมากมายนะ <laughs> เพราะว่า เป็นเอ็นแบตที่โคตรถูกเลยดีกว่านะครับเพราะว่าอันนี้มันม้วนละแค่20 บาทนะครับก็ซื้อมาเอ็นแบตที่แพงที่สุดเนี่ยแพงกว่าไม้แบตอันนี้แบบว่าหลายเท่ามากนะครับเท่าที่เคยเห็นเนี่ยเอ็นแบต ม้วนหนึ่งเนี่ยอยู่น่าจะอยู่ประมาณ900 บาทนะฮะ <laughs> โอเคอ่ะเราก็จะมาแชร์ไอเดียในการซ่อมเอ็นไม้แบตนะโอเคจริงอยู่ว่าอันเนี้ยมันส่วนใหญ่มันเป็นเอ็นเบ็ดตกปลาใช่ไหมแต่คราวนี้ตอนนี้มันเริ่มมีการขาดแล้วนะครับถามว่าเราจะตัด ทั้งหมดออกแล้วก็ร้อยทั้งหมดใหม่เหมือนเดิมหรือเปล่าเหมือนที่เคยทำคลิป เหมือนที่เคยแชร์ไปในคลิปก่อนหน้าหรือเปล่าไม่นะฮะเราจะซ่อมแค่นี้นะครับจะมาแชร์ไอเดียนะสำหรับท่านใด <coughs> ที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ย มันเสียเวลาแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าจริงจังเป็นมืออาชีพอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> อ่ะก็วิธีการนะคือตรงไหนที่มันขาดใช่ไหมครับมันขาดตรงนี้เนาะเส้นนี้ใช่ไหมครับเราดึงออกมาทั้งหมดเลยทั้งยวงเลย ดึงออกมาปุ๊บ แล้วเราก็เอามามัดกับจุดที่มันมัดได้ซึ่งก็น่าจะเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับนี่ ตรงนี้นะ ร้อยเข้าไป จากเดิมที่ไม้หนึ่งเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ ไม่ได้จับเวลาประมาณ20นาทีอ่ะแต่คือรู้แต่ว่านานมากอ่ะเด็กบางคนก็คือแบบ ถอดใจอ่ะนะ <laughs> แล้วโอกาสในการที่มันจะยานนะครับคือความตึงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญใช่ไหมโอเคบางคนอาจจะชอบใช้ไม้ยานๆเนาะเพราะว่ามันควบคุมลูกง่ายใช่ไหมแต่บางคนก็ชอบไม้ตึงอะไรเงี้ยนะคือตึงอ่ะมันเล่นแบบ ยานได้ไงแต่ว่าถ้ายานแล้วมันจะเล่นแบบที่เล่น คนที่ชอบเอ็นแบบตึงๆไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะ เอ็นตึงเอ็นหย่อนเนี่ย <laughs> เรียกเอ็นหย่อนนี่วะนะเอ็นยานวะยานมันเยอะไป <laughs> เอ็นตึงเอ็นหย่อนเนี่ย เอ็นตึงก็คือมันจะเหมาะสำหรับการเล่นไวๆนะแบบเล่นหน้าเน็ต เล่นลูกหยอด ลูกหยอดไม่เหมาะเพราะว่ามันตึงแล้วมันจะเด้งสูงเด้งไกลแล้วมันจะควบคุมยากจากลูกหยอดสวยๆคลาสสิกคลาสสิกมันก็จะกลายเป็นลูกตั้งให้เขาตบอย่างดีอะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ประมาณนั้นนะ โอเค เสร็จแล้วนะครับตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ตัดนะจริงๆควรใช้กรรไกรนะแต่ว่าเราหากรรไกรไม่เจอ นะฮะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งที่เป็นคู่ของมันใช่ไหมเราดึงออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ นะเราก็จะ <coughs> ทำการเหมือนเดิมนะครับหาที่ผูกหาที่ยึดให้กับมันเนาะซึ่งน่าจะเป็นตรงนี้ เพราะว่าเราไม่อยากอ้อมมาตรงนี้หรือจะอ้อมดีปะ อ้อมก็ได้นะ อ้อมมาตรงนี้นะ แต่ว่ามันจะแบบว่ารัดข้อต่อตรงนี้มานิดนึง ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้มันโหลดเยอะเกินละตรงนี้มันโหลดเยอะเกินอันนี้ยังไม่มีโหลดนะครับดังนั้นเนี่ยเราจะเลือกที่จะโยงมาตรงนี้นะครับ โยงมาตรงนี้เลยอาจจะดูแบบว่าเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรออะไรเงี้ยได้ครับ <laughs> มันได้มันไม่ได้ตั้งแต่ใช้เอ็นตกปลาแล้ว <laughs> จริงๆอ่ะเอ็นแบตจริงๆอ่ะมันไม่ควรเรียกเอ็นเว้ยเพราะว่ามันไม่ใช่เอ็นอ่ะมันไม่ใช่แบบ มันไม่ใช่ใสๆอย่างเงี้ยมันดูดีละมันเป็นเชือกนี่แหละนะครับแล้วก็เหมือนแบบถูกหุ้มด้วยพลาสติก อีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยครับ คือข้างในมันก็เป็นแบบมันเหมือนจะมีแบบ3ชั้น4ชั้นอะไรเงี้ยนะคือยิ่งแพงก็แบบ ยิ่งทำยากอ่ะขั้นตอนของการทำก็ยิ่งยุ่งยากอะไรเงี้ยหมายถึงเอ็นแบบนะครับ <coughs> ยังไม่เห็นเลยเนาะว่าเอ็นแบตที่เราเพิ่งได้รับมาสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่นี้หน้าตาเป็นยังไงนะครับ มันก็คือเป็นเอ็นแบตที่ อย่างที่บอกแหละไม่ได้แบบว่าคุณภาพสูงส่งอะไรนะฮะ คือค่าสินค้าเนี่ย ชิ้นละ20ใช่ไหมเราซื้อมา2ม้วนนะ ซื้อมา2อัน แต่ว่าค่าส่งอ่ะแพงกว่า <laughs> นี่หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็เหมือนเอ็นแบตทั่วๆไปนะครับนี่ ใช่ไหมคล้ายไหม
ใช่
คล้ายกับ
เหมือนทั่วๆไปแต่ว่ามัน
ที่มันมาจากโรงงานไหม
เป็นตาสีนากว่า
อ๋อใช่ใช่ ขนาดเอ็นแบตเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เราจะต้องหาความรู้ ว่ามันต่างกันยังไงนะเอ็นแบตอันใหญ่กับเล็กอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่มีอะไรนะต่อไปนี้ก็คือใส่เข้าไปในจุดที่ขาดนะครับ มีเด็กบอกว่าพี่เน้นน่าจะหมดเงินกับ กีฬาแบดเนี่ย หลายพันละใช่ครับ <laughs> นี่เราก็ใส่เข้าไปทดแทนจุดที่มัน หายไปที่มันโบไป
ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับ เป็นทำแบบอันนี้ต้องเป็นงานฝีมือนิดนึงเนาะแล้วก็ต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับ ก็จะเป็นอารมณ์เหมือนแบบงานจักสานอะไรอย่างงี้ <laughs> วิชากพอต้องมาแล้วนะ เราก็จะค่อยๆทำค่อยๆทดแทนของเดิมไปเนาะเราจะไม่รื้อของเก่าออกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้จะไปเป็นทีมชาติอะไรขนาดนั้นนะฮะ แล้วมันก็เสียเวลาด้วย แล้วมันก็สิ้นเปลืองโดยใช่เหตุด้วย นะจ๊ะ นะจ๊ะพ่อมึงสิ <laughs> เสร็จแล้วเส้นหนึ่ง แล้วก็สอดเข้ามาตรงนี้ แล้วก็ลอดมาตรงนี้ มันจะต้องเป็นแบบ ไปไหนกัน โอเค <laughs> เอากระเป๋าไปเลยนะ โอเค <coughs>
อยากท่อนั่น
ทำไมให้เด็กถือคะ <laughs> ใครมาคอมเมนต์คลิปพี่ว่าทำไมให้เด็กถือคะ ก็ให้เด็กถืออ่ะ ก็อยากให้เด็กมี ฝึกวิชา YouTube อ่ะ ก็ให้ค่าขนมเด็กด้วยอ่ะ ไม่ดีเหรอ เนาะกาฟิว
ใช่
เออ <laughs> ทำไมให้เด็กถือคะ เสือก <coughs>
เป็นกดง่าย
อ่ะ ถักเสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกที่จะผูกปลายของมัน ก่อนนะ ก่อนที่จะมาผูกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นแบบแหกๆอย่างนี้เนาะ เพราะว่ามันเส้นเล็กใช่ไหม มันเส้นเล็กกว่าเอ็นเดิมนะครับ เอ็นเดิมซึ่งเป็นเอ็นแบบตกปลาเนี่ยนะ เบอร์1 <coughs> มันไอ้นี่ง่ายด้วยนะ มันผูกง่ายด้วยเอ็นแบตเนี่ย เอ็นแบตจริงๆเนี่ย มันผูกง่ายด้วย มันไม่เหมือนเอ็น ตกปลา เอ็นเบ็ดตกปลามันดื้อ มันรั้น มันลื่น พูดผิด
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะแหกๆอย่างนี้เนาะ เพราะอย่างที่บอกนะครับ มันแพ้เอ็นเบ็ดตกปลาที่ทั้งมีขนาดใหญ่แล้วก็ลื่นกว่านะครับ มันก็เลยแหกออกนะ ประมาณนี้ก็ไม่เป็นไร นะครับ ก็อันเนี้ยคือจริงๆอ่ะมันควรจะเอาไม้แบตที่ยังเป็นเอ็นไม้แบตที่เพิ่งซื้อมาแล้วเอ็นขาด แล้วเอ็นส่วนใหญ่อ่ะยังเป็นเอ็นเดิมจากโรงงานอยู่นะครับ มันจะเห็นภาพที่ดีกว่านี้ <laughs> เพราะว่าอันนี้มันแบบว่ามันเป็นเอ็นแบตตกปลา มันเปลี่ยนเป็นเอ็นแบตตกปลาไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะแบบ ดูไม่ค่อยดีงามสักเท่าไหร่นะฮะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ก็เข้ามาทำอะไร <coughs> อ้าว